ความสัมพันธ์ของเน็ตและเอวาค่ะ ต้องบอกว่าล่าสุดเผยข่าวดีจะเป็นเรื่องอะไรมาตามกันค่ะ เป็นที่ทราบดีว่าเขาเนี่ยเป็นนักยูทูบเบอร์ดังที่มีชื่อเสียงมากๆเลยทีเดียวนะคะ กับสาวสวยอย่างเอวาเองนั้นก็ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าหลายคนเองก็ต้องรู้จักเพราะว่าเธอเนี่ยรวยมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวอยู่ในวงการไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูปังเสมอเลยค่ะ แต่ที่หลายคนจับจิ้นก็คงจะเป็นอีกหนึ่งช่องทาง YouTube คือ มายเมทเนท และสาวเอวาที่หลายๆคนบอกว่าเป็นคู่จิ้นที่เหมาะสมและอยากจะให้เป็นคู่จริงมากๆ ล่าสุดบอลเชิญยิ้มชำแหละโซเชียลพาไปพูดคุยกับ2ช่อง YouTube หวาน โดยเน็ตเองก็ได้เปิดเผยว่าอกหักมา 5-6 เดือน ก่อนจะมาเจอเอวา ชวนทำ YouTube ด้วยกัน ตอนไปถ่ายครั้งแรกยังไม่รู้สึก spark อะไร พร้อมให้เผยสถานะเน็ตตอบแบบเขินๆว่าเพื่อนคนพิเศษมาก ตอนนี้ก็ 6 เดือนแล้วถามว่าชอบเอวาตรงไหน เน็ตกล่าวว่าเอาปากกามาวงเลยชอบทั้งตัว น้องเขาน่ารักมากเลย แม้ครอบครัวมีเงินแต่เขาติดดินไม่ถือตัวที่สำคัญ อยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นตัวเองได้ อะไรที่ทำให้เอวาเปิดใจให้เน็ต โดยทางด้านของเน็ตกล่าวว่าก็คงให้เวลาพิสูจน์ว่าเจอใครเขาก็เฟกได้พูดอะไรก็ได้ แต่เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ สิ่งที่คุณพูดจริงหรือเปล่า คุณเฟกยาวตลอดไม่ได้ ที่เราคุยกันคือให้เวลาพิสูจน์ครับถามว่าชอบอะไรในตัวเน็ต เอวาก็บอกที่ชอบพี่เน็ตเพราะว่าทำให้เปิดใจคือเขาเป็นคนทำดีกับทุกคน แล้วเขาเองก็รักทีมงาน ทุกคนเท่าเทียมกัน หนูไม่ชอบคนดูถูกคน ชอบที่เขารักครอบครัวมาก รักแม่มากๆ อ่อนไหวในเรื่องครอบครัว มองโลกในแง่ดีทุกอย่าง อยู่กับเขาแล้วได้พลังบวกทุกอย่าง เขาทำให้หนูโตขึ้นมากๆนะ มีวินัยมากขึ้น เขามีตารางแบบแผน เขาโตกว่าหนูด้วย 5 ปี สอนเรื่องงาน เรื่องใช้ชีวิตได้เยอะมากๆเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว นี่ก็คงต้องบอกเลยแหละค่ะว่าเป็นสัญญาณว่าตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยเปิดใจกันอยู่ ก็คงต้องเป็นกำลังใจให้กับความรักในครั้งนี้ค่ะ